ล่าสุดคุณผู้ชมอยากจะพาไปดูบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ไหลไปพร้อมสายน้ำเจ้าของบ้านใจสลายเลยค่ะคุณผู้ชมตามดูค่ะ
รถแก๊สขายอ่ะป้าหลวงรถแก๊สขาย โอ้ลั่นละ รถแก๊สขายค่ะใจง่ายก่อน โอ้ยดูป้าเนาะ ถอยออกมานะเจ้าถอยออกมานะเจ้าเสาไฟฟ้าโอ้ไฟฟ้าแรงสูง
คือตอนแรกไม่คิดว่ามันจะไหลไปกับน้ำแล้วซุดออกไปอย่างนี้นะคะ
ทั้งหลังเลยอ่ะพี่ปุ้ย ครับ
ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของคนที่ถ่ายคลิปนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านทรายมูลที่ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ